ประมาณนี้ นี่คือต้นถั่วยะฝักยาวนะ ตกยาวครับ ล้ม ต้นไผ่ ต้นใหญ่ ต้นส้มโอนะ ต้นไหนลูก ไหน เรียกใหญ่ไหมโอเคครับ เห็ดนี่ใหญ่มากนะไม่รู้ว่าเห็ดอะไร แต่มันรู้ว่าใหญ่มากก็พอ จัง ไปไหนอ้าวส้มโอ เจอแล้ว นั่นก็ต้นถั่วฝักยาวนะครับ มา ส้มโอตก อ๋อเล่นที่กองน้ำ ดูว่ามีอะไรแปลกใหม่บ้างผมไม่ได้มาไปสองสามเดือน อะไร คุณ ทางยากมาก หนทาง นี้ต้นอะไรไม่รู้ต้นกล้วยด้วย ไม่ไหนดีกว่า เดี๋ยวลดลงศักดิ์สิทธิ์อีก ขอคารวะ พอแล้วโอเค อ่ะไปต่อ เอ๊ะแล้วมันก็ยากมาก กลับไปสู่ทางเดิมดีกว่า ต้นไผ่ยังใจ เดี๋ยวชื่อ ต้นไหนอีกใช้ต้นบอนนะ จุดทางไป กล้วย ใกล้สู่สุดสวนละ ไปต่อ ไม่มีละ ต้นไม้ ข้างหลังใกล้สุดสวนละ เห็นไหมกองอะไรข้างหน้าน่ะ มีกาแฟออกไปได้ไง ดูสิ ข้างหน้าน่ะไม่กล้าเข้าไปหรอก นี่คือสุดสวน ผมจะพาไปถึงสุด นี่ท่ออะไรไม่รู้นะ อ๋อสุดแล้วรู้ รู้อะไรนะเห็นไหมเห็นไหม มันสุดแล้ว นี่หาตัวนั่นน่ะ ประกอบนะครับ ฝั่งนั้นได้ผมเองนะ นั้นรถผมรถผมเองนะครับ เขียนได้ทำไมผมเดินเร็วจัง ผมจะพาไปดูหน้าสวนหน่อยนะครับ โอเคผมพาไปเข้าสวนหลังรถคันนั้นเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาข้างในเขาอยู่ข้างนอกค่ะ ยุงกัดคอ ต้องรีบเดินไปต้องรีบเดินไป เหนื่อยมากวันนี้ผมมาลำพูนนะ ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนะนะครับ หวังว่าอย่างนี้หวังแน่ รู้ตอนเย็นวันนี้แหละอาจจะมี ไป โอเค let's go เจออีกแล้ว ไอ้ตรงนี้กับตรงเนี้ย เอาเพื่อ ตรงนี้เล็กๆตามหากันมี ตามหากันนะ มีไหม เหตุตรงนั้นเดินกินหลายฝักมากแล้ว ตรงนั้นไม่มีไม่มีไม่มี โอเคสวัสดีครับบ๊ายบายวันนี้ บายกันเถอะ เมื่อกี้เผลอลาเร็วเกิน ยังไม่ทั่วสวน โอเคประมาณนี้ต้นไผ่ใหญ่ๆนู่นอีก โอเคไอ้ต้นมะม่วงนะ มะม่วง ไปต่อไปต่อ เริ่มเข้าหน้าสวนแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าสวนก็ได้ หน้าสวนก็จะเป็นสวนของคนอื่นด้วยนะครับ มานี่เลย ไปตรงนี้ต่อต้นอะไรไม่รู้มีต้นมะพร้าว มีต้นคล้ายๆต้นดอก นี่ครับก็ข้างสวนนะ ข้างนะ อยู่ตรงนี้ ตามหาเห็ดต่อนะ <laughs> เห็ดเหมือนว่ามันชอบออกตรงท่อนไม้พวกเนี้ย ดูก่อน ไม่มีมันออกหลังต้นไม้ได้ ไม่มีเห็ดนะ ขอวันเกือบเกี่ยวขาเกือบ เกือบล้มเมื่อกี้ ดูงูหมามั้งหมาพูด หมามาจากไหนก็ไม่รู้นะ ตรงนี้ก็มีต้น